โอ้โห ใจเย็นเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ วันนี้กสิพาพี่พาน้องมาชมวัว วัวเพิ่งคลอดลูกเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ผมลงตอนกำลังสีใกล้คลอดนะครับ ราคาเพียง สามหมื่นห้าพัน บาท ตอนที่ยังท้องอยู่นะครับเนาะ แต่พอลงได้มือสองมือเพิ่นคลอดเนาะครับเนาะบ่ทันได้ไปทางใดก็เลยสิเปิดให้พี่ให้น้องสำหรับคนที่ มักแบบบ่ต้องลุ้นเนาะครับเนาะ มักแบบบ่ต้องลุ้นว่าตัวผู้ตัวเมียครับเพราะว่าเพิ่นออกตัวเมียให้สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเบิ่งหลัง เบิ่งจอมมันขวัญมัน
ได้จักมื้อเลย
งาม มองผมมองวัวเพิ่งได้สามมือเลยพี่น้องเด้อ ผมก็สิลงให้ขายราคาให้ราคาเก่าคือเก่าครับสามหมื่นห้าพันบาทพี่น้องพูดเบิ่งแม่เพิ่นสูงใหญ่หนาลึก เบิ่งเครื่องแม่เพิ่นวันนี้ เครื่องโบดชัดเจนครับงัวแบบซี่ให้ลูกงามตลอดครับพี่น้องแถมน้ำนมเพิ่นมึงพี่น้อง น้ำนมบ่ต้องห่วงเลยครับเหลือเฟือแห้งรับรองว่างัวน้อยตัวนี้ มันสิมุกมันสิบ่แห้งมันสิบ่จ่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำนมแม่เพิ่นดีครับเพิ่นเบิ่ง หันตั้งมาทางหน้าให้ลูกกินตั้งแต่มื้อแรก บ่ได้ให้ลูกหายากซ้ำนม ลูกหันหน้าใส่ดูดได้เลยครับพี่น้องที่สำคัญแม่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ อยู่ใกล้ได้บายได้จับได้ครับ ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อได้แม่ลูกโตเมียบ่ต้องไปลุ้นว่าโตผู้ยากครับให้ราคาเดิมให้ราคาตอนท้องครับออกมาแล้วก็สร้าง สำหรับแม่ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ซื้อเขาเอิ้นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ว่าได้เนาะครับเนาะพี่น้องนี่เบิ่ง ขวัญงาม น้องค่ำคูณนะครับเด้อลูกเพิ่นนี่น้องค่ำคูณ ขวัญงามจอมงามหลังแตกเร็วมุกเร็วครับงัวตัวนี้ขนาดสามมือได้ครับนี่แข็งแรงดีแห้งออกมามือแรกกินนมเองเลยครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสิหางัว ให้ลูกออกลูกง่าย น้ำนมดี ที่สำคัญโครงสร้างใหญ่สูง ตัวนี้ถือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเด้อบ่ต้องลุ้นยากครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เพราะวันออกมาเป็นตัวแม่แล้วได้ราคาเดิมที่ผมประกาศขายไว้ตอนนั้น สามหมื่นห้าพัน พร้อม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ว่าได้เนาะครับเนาะพี่น้องท่านใดที่กำลังเข้ามากะฝากนำด้วยครับเด้อพิจารณาอยากได้วัวที่จ่ายลูกสวยน้ำนมดีแถมเป็นลูกแรกอีกต่างหากเนาะครับเนาะนี่เบิ่งลูกสาวเพิ่นหน้างามหน้านี่น้ำไตก็สิหลายครับตั้งคอก็สิมีหลังแตกเร็วแท้ละงวดตัวนี้พ่วมได้สองมือนึงครับสองสามมือเพราะหยังครับเพราะพุ่นพลังน้ำนมแม่เพิ่นน้ำนมดีมากเลยครับวัวตัวนี้ <coughs> เอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ผู้ใดมักแบบบ่ต้องรุ่นยากเนาะครับเนาะราคาก็ซ้ำราคาซื้องัวท้องแถมได้ลูกมาพร้อมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งว่าได้เนาะครับเนาะราคา สามหมื่นห้าพัน บาทพิกัดบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมกับน้องหลากสิขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ